พระธรรมเทศนา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอน อานิสงส์กรวดน้ำ ในครั้งหนึ่ง องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จประทับอยู่ณ เชตวันมหาวิหาร พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ มีพราหมณ์ผู้หนึ่ง อยู่ในเมืองสาวัตถีนั้น มีทรัพย์สมบัติอยู่80 โกฏ พราหมณ์ผู้นั้น มีบุตรชายอยู่คนหนึ่ง ซึ่งเป็นที่รักมากเพราะเป็นบุตรคนเดียว พอบุตรชายมีอายุได้17 ปี ก็เกิดโรคาพยาธิมาเบียดเบียน ก็ถึงซึ่งความตายไป พราหมณ์ผู้เป็นพ่อและแม่ บังเกิดความทุกขเวทยา โสมนัสเศร้าโศกเสียใจ เพราะอาลัยรักในบุตรที่ตายไปอย่างยิ่ง จึงให้คนสั่งให้คนใช้ ที่เป็นบริวาร นำเอาศพไปเผาในป่าช้า และสั่งให้ปลูกศาลาขึ้นหลังหนึ่ง มีศาสตร์เป็นอาสนะ แล้วจัดทาสคนหนึ่งไปคอยปฏิบัติรับใช้อยู่ในป่าช้า เพื่อจะได้ส่งข้าวน้ำอาหารเช้าและเย็น ให้แก่ลูกชายของตนทุกวันทุกวันมิได้ขาด ทำเหมือนกับบุตรชายของตนมีชีวิตอยู่ ทาสผู้นั้น ก็ทำตามคำสั่งอยู่สม่ำเสมอมิได้ขาดเลยแม้สักวันเดียว อยู่มาวันหนึ่ง บังเอิญฝนตกหนักมาก น้ำก็ท่วมหนทางที่จะไปนั้น ทาสผู้นั้น ก็ข้ามไปไม่ได้ จึงกลับมาในระหว่างเดินทาง พอกลับมาระหว่างทาง พบพระภิกษุรูปหนึ่งมาบิณฑบาต ก็เลยเอาอาหารนั้นใส่บาตร ให้เป็นทานแก่พระภิกษุ แล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนั้นให้แก่ผู้ตาย ลูกชายที่ตายไปนั้น มานิมิตฝันในพราหมณ์ผู้เป็นพ่อว่า ข้าพเจ้าได้ตายไปนานแล้ว ไม่เคยได้กินข้าวเลยสักวันเดียว เพิ่งจะมาได้กินวันนี้แหละ วันนี้วันเดียวเท่านั้น ครั้นพราหมณ์ผู้เป็นพ่อได้นิมิตฝันอย่างนั้น ก็ให้คนไปตามทาส ผู้ไปคอยปฏิบัติรับใช้ มาไต่ถามดู ทาสผู้นั้นก็ตอบว่า ข้าพเจ้าไปส่งข้าวทุกๆวัน แต่วันนี้ ข้าพเจ้าไม่ได้ไปเพราะฝนตกหนัก น้ำท่วม ก็กลับมาบิณฑบาตพระภิกษุรูปหนึ่ง แล้วพระภิกษุรูปนั้น ก็รับบิณฑบาตจากข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็เลยเอาข้าวนั้นใส่บาตรแก่พระภิกษุรูปนั้น แล้วอุทิศส่วนบุญนี้ไปให้บุตรของท่าน บุตรของท่าน ก็คงจะได้กินข้าวแต่วันนี้วันเดียวดังนี้แล ครั้นพราหมณ์ได้ฟังดังนั้น ก็คิดว่า เราจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเสียก่อน จะทูลถามพระพุทธเจ้าว่าเป็นอย่างไร พราหมณ์ก็ถือดอกไม้ธูปเทียนของหอมไปสู่สำนักของพระพุทธเจ้า แล้วบูชาเครื่องสักการะนั้น แล้วนั่งที่สมควรแก่ตน ได้กราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คนหญิงชายทั้งหลายในโลกนั้น ครั้นเขาตายไปบนปรโลกแล้ว ผู้อยู่ภายหลัง ได้แต่งข้าทาสชายหญิงไปปฏิบัติรับใช้ แล้วปลูกศาลาให้ไว้ เอาเสื่อสาดอาสนะ ช้างม้าวัวควาย เข้าไปในป่า จะเป็นอานิสงส์แก่ผู้ตายนั้นหรือไม่พระพุทธเจ้าค่ะ องค์สมเด็จพระบรมศาสดา ตรัสพระธรรมเทศนาว่า ดูกรพราหมณ์ จะให้เป็นอานิสงส์แก่ผู้ตายนั้น ควรถวายสังฆทานให้แก่พระภิกษุสงฆ์สามเณร กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล ที่ตนได้กระทำนั้นให้แก่ผู้ตาย จึงควรที่จะได้อานิสงส์นั้น อันยิ่งใหญ่ไพศาลผู้ที่ตายไปแล้ว ควรจะได้รับส่วนบุญส่วนกุศล แล้วก็พ้นจากทุกข์ ทั้งหลายทั้งมวลได้อย่างแน่แท้ ครั้นพราหมณ์ได้ฟังพระธรรมเทศนาแล้ว ก็ชื่นชมยินดีอย่างมาก แล้วทูลอาราธนาพระพุทธเจ้า กับทั้งพระภิกษุ ไปสู่บ้านเรือนของตน เพื่อฉันภัตตาหาร ครั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กับพระภิกษุสงฆ์ ฉันภัตตาหารเสร็จ ได้ถวายปัจจัยสี่ มีจีวรเป็นต้น แล้วกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญไปให้แก่ลูกชายของตน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสเทศนาว่า ดูกรพราหมณ์ ตั้งแต่นี้ต่อไป อย่าได้ปฏิบัติอยู่ในป่าช้านั้นอีกเลย ท่านจงรักษาศีลภาวนาอย่าได้ขาด บุตรของท่านก็จะได้พ้นทุกข์ ขึ้นไปเสวยสุขอยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระพุทธเจ้าตรัสเทศนาจบลงแล้ว บุตรชายของพราหมณ์ผู้ตายไปแล้วนั้น ก็พ้นจากเปรตวิสัย ได้ไปอุบัติบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีวิมานทองสูง12 โยชน์ มีนางฟ้าเทพอัปสร 1,000เป็นบริวาร พราหมณ์ผู้เป็นบิดา ก็ตั้งอยู่ในศีลห้าศีลแปดตราบเท่าชีวิต แล้วได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีปราสาททอง และเทพกัญญา10,000เป็นบริวารดังนี้เป็นต้น นี่เป็นอานิสงส์ ของการทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้แก่ญาติมิตร และบริวารทั้งหลายที่ได้ร่วงลับไปแล้ว ถือเป็นการดี ที่เราจะได้ระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในการสั่งสอนพระธรรมเทศนาแก่คนทั้งหลายทั้งมวล